เอาวันนี้ กินปลาสาเทพครับวันนี้ บรรยากาศหลังสงกรานต์ครับผม
เด้อกินปลาเด้อ
ฮะ
ตาไปลงจักเทื่อ
ยกนะครับยกเนี่ยปลายังกองหัน
มาจอมาจอยคนบ่หัน คอน้อยดอกคอน้อยดอก ประมาณโลห้า
โอ้ ได้เรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องหน่วยนี่
เบาครับเบา
เบาดีครับทั้งนั้น ระยะสุดท้าย
มาเด้อมาเด้อ
เอาให้เพิ่นน่ะเนี่ยเออให้เพิ่นกินก่อนเนี่ย
บีหัวนะบีไปวัดหัวเลยนั่นละเออ
ไข่
ใส่เอาไว้
โอ้ยเจียวปลาแดก เป็นไงครับ
ครับครับเสียบแล้วครับ
เรื่องการ
เสียบจะได้มันได้กินมาจากว่าเสียบ
หุ่นนี่หุ่นแล้ว
เขาซีมแล้วเขาซีมแล้ว
ซิมแล้วเนาะ เสียบทีมงาน ผมมาจวงสาเทียบครับ
ของแท้ปีนี่ฮะ
ผู้ละเครื่องก็เบาดีมันแบ่งกันล่ะสากับแบ่งผู้ละเครื่อง
ข่อยดิ
ฮะกูมองเจ้าไป
เออ
แล้วอีกกล้องที่ของ
อันเด็ดได้กับ
กินข้าวริมสระ
มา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 
ใช่แล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวหวานนี่
พอแล้วก็กิน
หวานแล้วก็กิน
โอ้มีผักกันกระโดนบ่
มันกระโดนหอมแล้ว
บ่ม่วงทุกโลน
เอาจะคำยังไงเลยพี่
โอ้ยบ่ได้กินน้องแตกเพิ่นน่ะ
สนะ
มันเหี่ยวจำประเดียกดีไปเพิ่น
ไปได้ซาเกียวบ่นี่
นะปลาแดก
บ่มันน้ำมันน้ำมันซาเกียววะ
โอ้
บ่เฮ็ด
คันซาเกียว
เอาปลาบ่กินบ่กินเขาก็เจียวผักกระโดนไปยัง พี่ครับไฟเสือเพิ่นเอา
อือ
เสือเขาโอ้
ผักคนแล้วตุ่น
นอนเฝ้าสาบานนี่
นี่เลยใส่
เป็นไง
ถ้าเฝ้า
อืมตอน เบาดี
เออ โอ้ย
นี่ปลาเสียมเนี่ยปีมาให้นี่ปลาเสียมใหญ่มัน โอ้มันจะจวดไข่เต็มท้องซะด้วย
พี่น้อง
ว่ายังไง
ใส่ว่าตัวบ่
เขาเอิ้นว่าปลา ปลาปึง
ห้าจวด
เออ
ปื้อ มาผมกินข้าวน้ำกัน จบงาน
มาพี่น้องว่า